คืออาชีพมันเกี่ยวอะไรกันว่าเขาเหนื่อยกูก็เหนื่อยกูทำยูทูบกูก็เหนื่อยกูเหนื่อยใจเหนื่อยใจกับคนที่พูดไม่รู้เรื่อง นะ
คนที่ไหนแต่ละคลิปก็
อย่ามาพูดว่าอย่าบอกนะว่า YouTube คืออาชีพYouTube คืออาชีพคืออาชีพหลักเลยแหละเอาตรงๆรายได้จาก YouTube หลักๆเลยแหละนะ เหนื่อยค่ะสาวมนก็เหนื่อยบ่าวเพชรก็เหนื่อย ทุกคนทำงานในโลกใบนี้เหนื่อยหมดถ้าเป็นจ้างคนน่ะเนาะคนที่เขาเป็นเจ้านายเขาก็เหนื่อย เผื่อเขาจะมาบริหารลูกน้องอีก
อันนี้ก็เราก็จะหาคลิปลง YouTube กับคน
ไอ้ที่คุณว่ากินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินไม่ได้ทำอะไรน่ะคอยสิถามเจ้าเด้อนาง ก่อนที่คุณจะมาคอมเมนต์ใส่เราอ่ะคุณคิดก่อนไอ้ที่กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินอ่ะคุณไปเอาเงินมาจากไหนเรามานั่งนั่งนอนนอนกินอ่ะถามหน่อย ฮะ ไอ้ที่บอกว่าถ้ารายได้คุณพอคุณจะไปยืมเงินคนอื่นเขาทำไมการยืมเงินคนอื่นอ่ะมันไม่ใช่เรื่องน่าอาย ยืมเงินคนอื่นไม่ใช่ว่าจะไปยืมเป็นล้านเป็นแสนเงิน400-500 200-300เพื่อนฝูงกัน นะทุกวันนี้ไม่มีใครให้ยืมหรอกหลักหมื่นหลักแสนน่ะจะบอกให้ถ้าไม่มีอะไรค้ำประกันน่ะ บางทีคนเราเงินเดือนเดือนหนึ่งมันไม่ได้หมายความว่าจะมาใช้จ่ายแต่ในบ้านจะมาพูดได้ไงว่านั่งนั่งนอนนอนกูอยากถามจังเลยว่ามีด้วยเหรอคนนั่งนั่งนอนนอนแล้วมีเงินกินอ่ะนอกจากลูกคนรวยนอกจากพ่อแม่เขาประเคนให้ แล้วก็ไม่ต้องมาพูดหรอกพวกมึงก็กินเงินที่พวกมึงขายบ้านมาขายที่มาอันนั้นมันก็เรื่องของกูเพราะมันเป็นสิทธิ์ของกูอยู่แล้ว กูก็ต้องกินเงินอันนั้นอยู่แล้วไม่กินอันนั้นมึงจะให้กูกินอะไรอ่ะกูถามหน่อย กูก็ต้องกินตรงนั้นอยู่แล้ว ถึงกูจะขายสมบัติกูกูก็ใช้ของกูกูไม่ได้เอาของคนอื่นไปขายอ่ะ คนอื่นเห็นเขานั่งนั่งนอนๆคิดว่าเขาสบายนะเขาก็เหนื่อยเหมือนกันทุกคนไม่
จะหาว่า YouTube คืองานแล้วมันก็คืองาน
ก็คืองานฉันทำมา 7-8 ปีก็คืองานนี่แหละ เลิกไม่ได้เลยแหละเอาตรงๆมันเลิกไม่ได้หรอกยูทูบอ่ะมันทำจนกว่านู่นแหละจนกว่าไม่มียูทูบนู่นแหละ ไม่คืองานจะอยู่ได้ยังไงจะเลี้ยงลูกจนโตแล้วเนี่ย6 ขวบแล้วนี่
เรียนมาผมเรียนมาหน้าผมบอกเวลา
มันต้องมาถามหรอกเรื่องโรงเรียนน่ะมันต้องมาถามถึงเวลาไปเองมันต้องมาสอนหรอกพอไปมันต้องมาเรียนแค่นั้นแหละเรียนอยู่ลาวก็ได้คือกัน อยู่ใช้กับโรงเรียนคือกันอยู่ใช้กับคนคือกันบ่แม่นคนลาวเขาจะเป็นหมาคนลาวเขาก็คือคน
เฟซบุ๊กนะเด้ออาบน้ำผมก็แล้วพี่น้อง อาบน้ำแล้วก็มาทาแป้งหน้าขาวอกโลกเลย
ถอดรองเท้า ถอดเลย
ทาแป้งหน้าขาวอกโลกเลยอาบน้ำผม ตื่นแต่ดึกตื่นแต่6 โมงเช้านอนบ่หลับตาเลยแดงพี่น้อง แบบคนนอนพอเต็มอิ่มแม่ตามันแดง อายุมากแล้วกัน บ่คือเก่าพี่น้องการนอนก็ได้ คืนนี้ก็นอน5 ทุ่ม นอน5 ทุ่มเล่น Facebook เนาะเพราะว่าตอนนี้ก็กำลัง มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนใน Facebook เนาะ การ อัปโหลดนั่นอัปโหลดนี่โหลดรูปภาพโหลดข้อความโหลดคลิปก็จะได้นอนกับ5 ทุ่มกว่าใน Facebook อย่าลืมฝาก Facebook นะเด้อพี่น้อง สาวลาวบ่าวอีสานนะครับมีวงเล็บน้องมาหน้าเนาะคนติดตาม 5,800 กว่าเนาะ บ่าวเพชรก็ เพิ่งมาเฮ็ดได้ครึ่งปีเนี่ยนะพี่น้อง ฝากไปเพิ่มในเด้อพี่น้องมีทั้งคลิปใหม่ คือกันใน Facebook แต่ส่วนมากเป็นคลิปสั้นเนาะ เอาวันนี้ก็มาเว้ากันนะ เลยเป็นสะลึมสะลือตาแดงเนี่ย มาเว้ากันเรื่องสองสามเรื่องนี่แหละ มื้อนี้เอาแต่เรื่องเด็ดๆ มาเว้า เรื่องแรกนะ ครอบครัวร่อนเร่พเนจร สิ้นคิดมาถึงจุดนี้ได้ไง ว่าซั่นพี่น้อง น่าสมเพชเวทนา แต่ก่อนคุยโม้ไว้เยอะ อหย่างเพิ่นว่าให้เฮานะ อันที่สอง ไปซอยน้องเมื่อวานนี่ ก็ว่าสร้างภาพ ว่า
สร้างภาพหยัง เอฟซีผู้โอนเงินมาให้
เออ
ว่าให้ซื้อซอยน้องอ้น
เออ
มันเกี่ยวหยังกัน
เออ เขาคันนี้มันจากพอกำลังสิเว้าให้ฟังนะเนาะ ว่าสร้างภาพเอาหน้า ทั้งๆ ที่เงินจะกินก็ไม่มี ยังทำท่าไปซื้อคนอื่น ทำท่าช่วยคนอื่น มึงไม่เหมือนเดิมแล้ว ไอ้คกกับไอ้เป๋ แต่ก่อนนี่ได้ยินยายหมอนว่ามึงได้เงินดี สมัยมึงอยู่บ่อกุ้งนะ มึงก็เลยมีเงิน แต่ทุกวันนี้ก็รู้ๆ กันอยู่ ดูตามสภาพมึง ไม่ต้องไปทำท่าซื้อช่วยเขาหรอก ความหมายเพิ่นนะ ให้เก็บไว้กินดีกว่า ว่าซั่นเพิ่นว่านะพี่น้อง